นี่คือโดราเอมอนในแบบที่ผมคิดถึงมากที่สุดเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโดราเอมอน เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะครับ ถ้าพูดจริงๆนะครับโดราเอมอนคือแฟรนไชส์ที่ผมชอบมากตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ แต่ว่าช่วงพักหลังมานี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเลยเพราะว่ามันสู้ในภาคเก่าๆไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนแห่งสายลม เขาวงกตเอยอาณาจักรเมฆเอยพวกนั้นครับคือค่อนข้างทำเนื้อเรื่องออกมาดี ซึ่งภาคเหล่านั้นก็คือภาคที่ผมชอบมาก ภาคหลังๆผมก็ไปดูมาบ้างนะครับ มันสนุกนะ มันสนุกเพียงแต่ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ขาดหายไปทำให้ภาคนี้ครับเรื่องราวในพวกภาพวาดเนี่ยผมไม่ค่อยได้คาดหวังกับมันเท่าไหร่นะแต่หลังจากที่ผมดูแล้วออกจากโรงมาครับทำให้ผมพบว่ามันคือโดราเอมอนที่ได้กลิ่นอายจากสมัยก่อนมากครับ ผมประทับใจมาก มันเหนือความคาดหมายหลายอย่างมากครับ คือภาคนี้ครับมันให้อารมณ์และความรู้สึกที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความสนุกจากแอคชั่นเพราะว่าภาคนี้ผมมองว่าแอคชั่นทำดีมาก ดราม่า ความสิ้นหวัง ซึ่งมันก็ไม่ได้มากเกินไปจนทำให้เด็กกดดัน หรือมันก็ไม่ได้น้อยเกินไปครับ จนทำให้ผู้ใหญ่ดูไม่สนุก นั่นหมายความว่าเราก็สามารถดูเรื่องนี้พร้อมกับครอบครัวได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พาลูกไปดู คุณตาคุณยายพาหลานไปดูก็ได้เหมือนกัน ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หลายคนก็สนุกกับมันได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างย่อยง่าย แต่เข้มข้นไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้เองครับจุดเด่นของภาคนี้ยังมีในเรื่องของศิลปะ ผมบอกเลยครับ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ภาคนี้นี่กรี๊ดแตกเลยครับผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ลองให้นึกถึงภาพแบบศิลปินดัง ๆ แต่ว่าเอาโดราเอมอนใส่เข้าไปดู ผมมองว่าทีมงานทำในจุดเนี้ยออกมาค่อนข้างโอเคเลย แต่ด้วยความเป็นโดราเอมอนนะครับ มันจะมีบางจุดที่ดึงอารมณ์ออกมาได้ ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะ มันก็ดึงได้สูงแล้วนะ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงผมจะร้องไห้ได้เลย ถ้าเกิดเขาขยี้จุดนี้อีกสักนิดนึงอ่ะ ผมไปแล้ว ส่วนตัวผมจะให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ แปด คะแนนครับ มันก็ยังเป็นเรื่องที่ผมคิดถึงอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็มีหลายภาคที่ผมชอบมาก อย่างที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็จะเป็นสามอัศวินในจินตนาการครับ แล้วคุณล่ะครับชอบภาคไหนมากที่สุด คอมเมนต์ได้เลยครับ